สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์หรือ propagate นะคะลื้นมังกรนะคะลำต้นก็จะเป็นลักษณะนี้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า mother in law นะคะ ซึ่งมีการขยายพันธุ์อยู่ 3 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือ ตัดลำต้นตรงนี้ตัดใบตรงนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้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 นตามที่เราต้องการจะสั้นจะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะเราก็ตัดให้เป็นชิ้น เมื่อเราตัดเป็นชิ้นแล้วเราก็เอาไปกลบด้วยดิน ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สองก็คือเอามาแช่ในน้ำนะคะ แช่ในน้ำเอาหินใส่เขาก็จะออกงอก อันที่สามก็คือเอาหัวที่อยู่ใต้ดินเนี่ยค่ะ เอาไปฝัง ซึ่งดิฉันจะได้นำมาโชว์อยู่3อย่างนะคะ ที่ดิฉันได้เล่ามาก็คือ 1 ที่ฝังไว้ในดินนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ฝังไว้ในดิน ฝังไว้ในดิน เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูว่างอกขนาดไหน ตัวนี้แช่น้ำไว้นะคะ ตัวนี้คือแช่น้ำ เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่คือแช่น้ำ แช่น้ำก็ เขาก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ มีรากออกมา แล้วก็มีลำต้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูจะได้เห็นชัดๆ นี่เลยค่ะ นี่คือลำต้นนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งต้น เราจะแช่น้ำไว้เลยก็ได้ หรือจะเอาลงดินก็ได้นะคะ และอีกอันหนึ่งก็ที่ดิฉันเอาใส่กระถางไว้แล้วก็ใส่ในดินไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าลงดินรากจะเยอะกว่าในน้ำนะคะ ต้นก็จะเท่าๆกัน เห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตัดตามจำนวนที่เราต้องการ แต่ตอนเอาลงดินนะคะ ตอนเอาลงดินเราต้องเอาที่ลายๆลงข้างล่างนะคะ เนี่ย มันจะเป็นใบอย่างเงี้ย เราสังเกตง่ายๆก็คือตรงลายเนี่ย คว่ำลงนะคะ คว่ำลงดิน ก็จะลงไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือที่ดิฉันตัดจากตัวนี้เนี่ยค่ะ ตัดจากตัวนี้ ก็มาทำเป็นให้เพื่อนๆดูทำเป็นคลิปวิดีโอ และอันที่3ก็คือปลูกจากหัวนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกจากหัวนี่ก็ไม่พิเศษนะคะ ก็คือเขาออกมายังไงเขาก็ออกมาตามพันธุ์แม่นะคะ ตัวนี้ง่ายๆ แค่เอาดินกลบเขาก็ขึ้นละ เนี่ยค่ะ ไม่แปลก ตัวนี้ไม่พิเศษก็คือ ออกมา1ต้นก็1หัวก็เป็น1กอ แต่ตัวนี้ สมมติเป็น แท่งยาวๆอย่างเงี้ย เราตัดได้เป็น 6-7 อันนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 ได้6นะคะ 6 ชิ้น ตัวนี้เราก็คงไว้ เขาก็จะแตกออกไป เนี่ยค่ะ Mother in law หรือว่า ลิ้นมังกรก็จะเพาะพันธุ์อย่างนี้นะคะ ขยายพันธุ์อย่างนี้เลย เนี่ยตัดเท่านี้แล้วก็เอาลงปักลงดินเลย ลงดินหรือว่าเอาแช่น้ำค่ะ เนี่ยค่ะ แช่น้ำ แช่น้ำรากจะไม่เยอะนะคะ แต่ก็เป็นต้นเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ แช่น้ำกับลงดินก็ พอๆกัน เราก็พอเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็เอาไปตกแต่งนะคะ ตกแต่งใส่ ห้องน้ำ ใส่ห้องน้ำ ใส่ ในครัวในห้องรับแขก ตู้คอมพิวเตอร์ ตรงที่เรานั่งนะคะ เพราะว่า องค์การนาซาบอกแล้วว่าลิ้นมังกร เป็นต้นไม้ที่ฟอกสารพิษ ฟอกอากาศ ได้ดีที่สุด 100% ถ้าบ้านเราทาสีใหม่อย่างเงี้ย จะดูดพวก สารตะกั่ว พวกกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นเนี่ยเราเอาลิ้นมังกรไปตั้งไว้เลย พวกลิ้นมังกร พวกพลูด่าง สาวน้อยปะแป้งพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ พวกดูดสารพิษ หรือว่าจะเป็นพวก อะโวคาโด ต้นอะโลเวล่า ต้นพวกนี้ไม่ใช่อะโวคาโดนะคะ ก็คือต้น พวกตะบองเพชร เนี่ยค่ะ พวกเนี้ย ก็จะดูด สารพิษได้ดีมาก เนี่ยค่ะ ขั้นตอนการทำ ลิ้นมังกรง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ Mother in law ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ รวยๆทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย